2ตัวบน สูตรที่2นะครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผม2ตัวบนสูตรที่2สูตรหลัก10เราใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบน3ครั้งนะครับ บวก10ล่าง2ครั้งบวกหน่วยล่างบวก9คงที่ สูตรหลักหน่วยบนเราใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน บวกร้อยบนบวกหน่วยบน2ครั้งบวกหน่วยล่างบวก9คงที่ครับผมครับ ก็ตัวเลข หลายตัวนะฮะ ก็เลยเขียนไว้ให้พี่น้อง เสร็จสรรพนะครับผม ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ เพราะบางสูตรไม่ใช่ ง่ายๆเลยนะครับที่จะเขียนมาได้นะครับ เขียนไว้ให้พี่น้องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ด้วยตัวเลขมันหลายตัวนะฮะ ก็เลยต้องเขียนไว้นะฮะ อันนี้ก็บวก3 5บวก3เท่ากับ8ก็มารอรุ้น กันนะครับมารอดูกันครับว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ3บวก5เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ16 16บวก2เท่ากับ18 18บวก9เท่ากับ27นะฮะ คำนวณได้7 3บวก0ได้3 3บวก5ได้8 8บวก6เท่ากับ14 14บวก2เท่ากับ16 16บวก5เท่ากับ25นะฮะ5บวก3เท่ากับ8 2ตัวบนสูตรนี้คำนวณได้7 5 7 8นะครับ ก็มา รอ ลุ้นกันนะครับว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ สูตร2ตัวบนสูตรแรกคำนวณได้61นะครับ61สูตรนี้คำนวณได้75 78สูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดนะครับ ก็ มารอดูกันครับผมครับดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับผมตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ ถ้า กดไลค์ทีนึง ระบบ AI เขาก็จะส่งไปทีนึงอย่างนี้นะครับ ครับผมแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ